เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะ Suzuki FRONX ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับเริ่มต้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ไปจบที่ หกแสน นิดๆ แต่เดี๋ยวจะมาไทยราคาเท่าไหร่รออัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะ เบื้องต้นสเปคคันนี้นะฮะน่าสนใจอย่างไรบ้างปะลุยกัน
อินโดนีเซียเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยเริ่มต้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ตัวท็อป หกแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท
เตรียม
ขายที่ประเทศไทยนะช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับรอลุ้นราคาในทีหนึ่งดีไซน์ภายนอกเรียกได้ว่าโฉบเฉี่ยวไม่น้อยเลยนะครับแต่ความยาวตัวถังเนี่ยประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับสั้นกว่า Toyota Yaris Cross เล็กน้อยนิยามของผมคันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัว Swift ยกสูงนั่นเองคือไฟเลี้ยวกับไฟ
จุดตรงนี้คือ
daylight นะครับด้านล่างคือไฟหน้าแล้วก็ด้านบนคือไฟสูง กระจังหน้าจะมาพร้อม detail ที่เป็นสี gloss black นะครับมีเรดาร์มีกล้องรอบคันมาให้ครบเลยนะส่วนด้านท้ายนี่ตัวท็อปจะมีไฟบาร์ยาวแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยไฟบาร์ยาวจะไม่มี มุมมองด้านหลังตรงๆนะเรียกได้ว่าบึกบึนไม่น้อยเลยโดยเฉพาะ bumper ด้านล่างเนี่ยนะฮะมีเส้นสายมัดกล้ามเมนต์บอกว่าเหมือน
คนมาคอมเมนต์บอกว่า
Land Rover Evoque จริงไหมที่อินโดนีเซียเนี่ยตัวท็อปจะมาพร้อมล้อดำเงาแบบนี้ไม่แน่ใจว่าประเทศไทยจะเป็นสเปคแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ขอให้สันแบบ
คุณผู้ชม ให้มา
two-tone นะฮะตั้งแต่กระจกมองข้างหลังคามี rack มาให้ด้วยนะฮะรวมไปถึง blind spot ก็มีมาให้แบบครบๆเลยสำหรับรุ่นนี้กระโดดเข้ามาภายในนะครับพวงมาลัยก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีจอ cluster รวมไปถึงจอกลางนะฮะซึ่งตัวนี้คือตัวท็อปก็จะมาพร้อมความ full option แบบนี้คันเกียร์ก็จะเป็นที่คุ้นชินกันนะครับหลายๆคนบอกว่าภายในเนี่ยดูไม่สอดคล้องกับภายนอกจริงไหมลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยแต่ผมมองว่าก็ดูเรียบๆดีนะแต่เอาจริงๆอ่ะภายนอกมันดูบึกบึนกับดูล้ำเนาะแต่ภายในอาจจะดูเป็นรถที่แบบเหมือนรุ่น สี่ ปี ห้า ปีที่แล้วของ Suzuki นั่นเอง
สเปคเบื้องต้น
ต้นนะครับหน้าจอกลาง เก้า นิ้ว Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยปรับขึ้นลงสี่ทิศผมลองนั่งก็คล้ายๆ
หลังจาก
Swift ยกสูงนั่นเองแต่แอบสบายกว่าเล็กน้อยประตูส่วนบนจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปส่วนที่เท้าแขนจะเป็นผ้านุ่มๆตำแหน่งเบาะโดยสารตอนหลังนะครับ
แต่ ประ เลย
legroom เนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่ headroom เนี่ยเหลือไม่เยอะเพราะว่ารถเขาเป็นตัวถังสไตล์คูเป้นี่ผมลองนั่งให้ดูผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเอนของเบาะเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับเอนเยอะกว่า
ระยะ
Swift เล็กน้อยนะฮะแต่ตัว headroom เนี่ยเหลือไม่เยอะนี่พื้นที่ legroom เหลือๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณสูงไม่เยอะมากแล้วก็นั่งโดยสารไม่ได้ไกลมากผมว่าคันเนี้ยโอเคเลยแหละเดินทางไกลได้ไหมก็ได้อยู่เพราะเขาก็มีแอร์หลังมี
แต่ถามว่า
ยู เอส บี มาให้นะครับแอร์หลังเนี่ยเหมือนมี
แอร์
สอง ช่องนะแต่เวลาปรับขึ้นลงเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
พอไขว่ห้างได้ดีตรงที่ด้านหลังมีแอร์ ยู เอส บี สองช่องด้วย เออพอได้พอได้ อ่ะลองปิดประตูดูไม่ลองปิดประตู เออแต่เนี่ยหางตามันจะเห็นเสาซีแล้ว นี่คือเบาะโดยสารตอนหลัง Suzuki Fronx
เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับเวลาพับก็จะเรียบประมาณนี้ความจุสูงสุดคือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ลิตรนั่นเองสำหรับ Suzuki FRONX ด้านขุมพลังนะฮะที่อินโดนีเซียจะมีเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินเพียวๆ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรนะฮะแล้วก็เครื่องที่เป็นตัวเบนซิน หนึ่งจุดห้า Mild Hybrid หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรซึ่งคิดว่ามาไทยทั้งคู่แต่ที่อินโดเนี่ยจะมีรุ่นที่เป็นเกียร์
พูด
manual ห้า speed ด้วยซึ่งไทยน่าจะไม่นำมาขายนะครับน่าเสียดายตรงนี้นิดนึงว่าเดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ไทยอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงเดือนกันยายนนี้โดยประมาณเนาะลองมาลุ้นลองมาทายราคากันว่าจะมาไทยเท่าไหร่นะครับก็นี่คือทั้งหมดของ
เอาเป็น
Suzuki FRONX ประเทศอินโดนีเซียครับผม